หลังจากที่พระเอกเปิดเส้นทางสู่แดนสวรรค์ได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้เหล่าผู้คนที่อยู่ที่นี่พวกเขาก็ต่างพากันดีใจมากๆเพราะมันก็เป็นระยะเวลานานหลายหมื่นปีที่พวกเขาถูกเนรเทศลงมาจากโลกเบื้องบนแต่ในตอนนี้ก็ถูกกลับเปิดขึ้นมาอีกครั้งในตอนนี้ก็คงจะมีโอกาสกลับขึ้นไปสู่ยังโลกเบื้องบนใหม่อีกครั้งแล้วแต่ทว่านักบวชฮุยชินที่ได้เห็นเห็นเส้นทางขึ้นไปสู่โลกเบื้องบนในตอนนี้ก็มีสิ่งที่ผิดปกติและก็แปลกไปเพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้นทางสู่ยังโลกเบื้องบนจริงๆมันก็คงจะมีสายฟ้าที่คอยปกป้องบริเวณรอบๆนี้เอาไว้แต่ทว่ามันไม่มีสายฟ้าเลยนะครับมันจะต้องมีอะไรผิดปกติผิดแปลกไปอย่างแน่นอนนักบวชฮุยชินไม่รอช้าในการพุ่งเข้าไปเพื่อตรวจสอบตัวนะครับและแล้วมันก็เป็นไปตามสิ่งที่นักบวชฮุยชินคิดเพราะในระหว่างที่เขานั้นกำลังพุ่งเข้าไปยังโลกเบื้องบนแล้วในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเห็นโลกเบื้องบนที่อยู่ตรงหน้าก็ตามนะครับแต่มันมีเหมือนกระจกที่คอยปกป้องบริเวณรอบๆเอาไว้ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้จนสุดท้ายนักบวชฮุยชินก็ได้ถูกดีดตัวลงกลับมาเหมือนเดิมนะครับจึงทำให้พี่ชายของเพกที่ได้เห็นเช่นนี้แล้วตัวเขาก็พอจะรู้เลยนะครับว่าการที่จะสามารถขึ้นไปยังโลกเบื้องบนได้ใน หนึ่งหมื่น ปีที่แล้วเขาก็เป็นคนที่ปิดเส้นทางนี้เอาไว้เองนะครับและการที่จะสามารถขึ้นไปยังโลกเบื้องบนได้มันต้องมีแผนที่ดาราจักรเท่านั้นเป็นแผนที่ที่ต้องนำมาจากโลกเบื้องบนนั่นเองนะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้ยินเช่นนี้ก็ต้องรีบถามศิษย์พี่ของเขาไปเลยว่านำเอาแผนที่ดาราจักรมาหรือเปล่ามีสีหน้าที่อำมหิตมากๆนะครับพระเอกพร้อมบวกเสมอจึงทำให้พี่ชายของเขาก็ถึงกับรีบตอบปฏิเสธไปในการที่เขาลงมาจากโลกเบื้องล่างในตอนนี้ก็ไม่ได้นำเอาแผนที่ดาราจักรมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามผู้ฝึกตนเซียนคนอื่นๆที่ถูกเนรเทศมาจากโลกเบื้องบนแล้วก็อาจจะมีแผนที่ดาราจักรพวกนั้นก็เป็นได้แต่สุดท้ายทุกคนก็ไม่สามารถมีสมบัตินั้นได้จริงๆนะครับเนื่องด้วยมันก็เป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากๆเหล่าผู้ฝึกตนเซียนธรรมดาไม่สามารถที่จะครอบครองมันได้ง่ายๆเป็นแน่ในตอนนี้ก็ยากนะครับที่จะสามารถขึ้นไปยังโลกเบื้องบนได้ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นไม่มีแผนที่ดาราจักรในการหาเส้นทางเปิดเส้นทางได้นั่นเองนะครับแต่พอพระเอกได้หันไปเจอกับลั่วเฉียนแล้วพระเอกก็พอจะรับรู้ถึงสิ่งบางสิ่งบางอย่างกับลั่วเฉียนที่ปกปิดเอาไว้นะครับพระเอกก็เลยได้ถามกับลั่วเฉียนไปเลยว่าแผนที่ดาราจักรเจ้าน่ะพอจะมีมันหรือเปล่าซึ่งลั่วเฉียนก็ได้รีบตอบปฏิเสธพระเอกไปเลยนะครับว่าตัวเขาก็ไม่ได้มีแผนที่ดาราจักรนั้นแต่อย่างใดมันเป็นสมบัติที่ล้ำค่าจากโลกเบื้องบนขนาดนั้นไม่สามารถที่จะมีมันอยู่ในการครอบครองเป็นแน่แต่พระเอกก็พอจะรับรู้ได้เลยนะครับว่ารั่วเฉียนจะต้องมีแผนที่ดาราจักรนั้นแน่ๆพระเอกก็เลยได้บอกกับรั่วเฉียนไปในระยะเวลาอีกสามวันเจ้าต้องรีบหาแผนที่ดาราจักรนั้นมาให้ข้าให้ได้จึงทำให้รั่วเฉียนในตอนนี้หลังจากที่ได้มองเห็นสายตาของพระเอกแล้วถ้าเกิดว่าไม่รีบหามาคงต้องตายแน่ๆนะครับตัวเขาก็ต้องรีบตอบรับปากพระเอกไปในที่สุดนะครับและหลังจากระยะเวลาผ่านไปไม่กี่วันในตอนนี้ลั่วเฉียนก็ได้กลับมาหาพระเอกแล้วนะครับตัวเขานั้นก็พอจะรับรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานั้นพยายามปิดบังไม่สามารถปิดบังพระเอกได้แน่ๆเขาก็เลยได้นำเอาแผนที่ดาราจักรมาส่งมอบให้กับพระเอกไปนะครับแถมเมื่อพระเอกได้เห็นแผนที่ดาราจักรนี้แล้ว ตัวเขาก็พอจะรับรู้ได้เลย ว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่เป็นแผนที่ของอาณาจักรเบื้องบนแต่อย่างใดนะครับแต่มันเป็นแผนที่เส้นทางที่นำไปสู่บ้านเกิดของลั่วเฉียนนั่นเองจึงทำให้ลั่วเฉียนก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับที่พระเอกสามารถสัมผัสรับรู้ในจุดๆนี้ได้ทั้งๆที่ตัวเขาก็ยังไม่ได้บอกถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลยนะครับแต่สุดท้ายพระเอกก็สามารถรับรู้ได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอยู่ดีและเพื่อเป็นการตอบแทนในสิ่งที่ลั่วเฉียนนั้นหามาได้พระเอกก็ได้ถามกับลั่วเฉียนไปว่าเจ้าต้องการอะไรอยู่ในตอนนี้โดยลั่วเฉียนก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปเลยนะครับว่าสิ่งที่เขานั้นต้องการก็อยากจะได้สมบัติเพียงแค่จักหนึ่งอย่างหรือสองอย่างเท่านั้นนะครับแต่รอให้ขึ้นไปยังโลกเบื้องบนก่อนคอยนำเอาสมบัติมาให้เขานั้นที่หลังก็ได้พระเอกก็ได้ตอบรับปากกับลั่วเฉียนไปเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่พระเอกต้องการในตอนนี้ก็ได้ถามกับลั่วเฉียนไปเลยว่าสมบัติของดินแดนเลยมันมีมากมายหรือเปล่าลั่วเฉียนที่ยินคำพูดของพระเอกก็ถึงกับเบอร์ไปเลยนะครับผมเนื่องด้วยที่นิสัยของพระเอกก็เป็นคนที่ต้องการทรัพย์สมบัติอยู่แล้วนะครับสุดท้ายพวกเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปที่ดินแดนเลยในทันทีและภาพก็ตัดมาทางฝั่งของดินแดนเลยในตอนนี้ก็มีผู้ฝึกตนกลุ่มหนึ่งพวกเขาพยายามข้าวข้ามผ่านภัยพิบัติสายฟ้าเพื่อที่จะขึ้นไปสู่อาณาจักรเบื้องบนให้จงได้แต่การที่พวกเขานั้นทำเช่นนี้ก็ไม่สามารถทำได้เลยนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ผิดปกติไปกับการทดสอบสายฟ้าในครั้งนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถมีคนที่จะขึ้นไปยังโลกเบื้องบนได้แม้แต่คนเดียวนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุผลใดในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้พอดีนะครับพระเอกที่สัมผัสได้ถึงสายฟ้านี้ก็ได้ทำการดูดซับสายฟ้าทั้งหมดเอาไว้จนกลายมาเป็นแก่นแท้ของสายฟ้านะครับจึงทำให้ลัวเฉียนได้เห็นการกระทำของพระเอกแล้วก็ถึงกับรู้สึกตกใจมากๆพลังของพระเอกนั้นเกินขีดจำกัดคนปกติไม่สามารถทำได้สามารถควบคุมได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างตามใจนึกกันเลยทีเดียวนะครับแต่มันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นี้แล้วล่ะสิครับพอพระเอกก็สัมผัสได้ถึงใครบางคนที่แอบซ่อนอยู่ในสายฟ้านี้เหมือนกันนะครับพระเอกก็ถึงกับต้องรีบถามกับคนคนนั้นเลยว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนรีบปรากฏตัวออกมาซะดีๆก่อนที่พระเอกจะโจมตีชายชราคนนั้นจนตัวเขาก็ล่วงลอยตกลงมายังพื้นกันเลยทีเดียวนะครับโดยชายชราคนนี้ก็เป็นเซียนที่มาจากอาณาจักรเบื้องบนเหมือนกันนะครับแต่หลังจากที่ถูกในประเทศลงมาอายุขัยของเขาก็ใกล้ที่จะหมดลงไปนะครับจึงทำให้ตัวเขาก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ใช้การดูดซับพลังสายฟ้าของคนอื่นๆหรือว่าพลังแก่นสายฟ้าของคนอื่นๆนั่นแหละครับผมในการช่วยดูดซับเข้าร่างกายของเขาและก็เพิ่มอายุขัยให้กับตนเองนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าชายชราคนนี้คิดอยากจะต่อกรกับพระเอกไปก็ตามนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้หรือว่าอะไรกับพระเอกได้อยู่ดีเพราะลั่วเฉียนในตอนนี้พุ่งเข้าไปแทงทะลุที่กลางหน้าอกของชายชราผู้นี้ไปนะครับเรียบร้อยตายคาที่เกิดไปเลยทีเดียวจึงทำให้ชายหนุ่มผู้ฝึกตนคนนี้ที่ได้เห็นตัวเขาก็รู้สึกตกใจมากๆพอได้เห็นผู้ฝึกตนที่มาปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาตัวเขานั้นก็รับรู้ได้เลยว่าคนพวกนี้แข็งแกร่งมากๆจริงๆและภาพก็ตัดมาทางฝั่งของผู้ฝึกตนอีกกลุ่มหนึ่งพวกเขาในตอนนี้ก็กำลังรวบรวมชาวบ้านทั้งหมดของในเมืองเลยเพื่อมาทำการใช้พลังสายฟ้าในร่างกายของพวกเขาดูดซับเข้าไปในหินสายฟ้านี้เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับหินสายฟ้า ส่งมอบให้กับหัวหน้าของพวกเขาไปอีกทีโดยที่พวกเขาไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าชาวบ้านจะเต็มใจไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าพวกเขาได้สิ่งที่พวกเขานั้นต้องการพวกเขาก็คงจะทำทุกๆอย่างตามที่พวกเขานั้นทำได้จึงทำให้ชาวบ้านมากมายก็ต้องต่างพากันล้มตายไปนะครับเนื่องด้วยความต้องการของคนพวกนี้นั่นเองนะครับแต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้มาปรากฏอยู่ในสถานที่นี้พอดีเพียงแค่พระเอกได้ปรากฏตัวมาเท่านั้นแหละครับผมสายฟ้าที่ได้ผ่าลงมาก็ทำให้ร่างกายของผู้ฝึกตนพวกนี้นะครับแหลกสลายตายกันไปหมดกันเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้เหล่าชาวบ้านก็ต่างพากันดีใจมากๆนะครับหลังจากที่พวกเขาถูกช่วยชีวิตเอาไว้ก็มีชีวิตรอดกันอีกครั้งก่อนที่พวกเขาจะได้ถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคนกลุ่มนี้ไปนะครับและภาพก็ตัดมาทางด้านของพระราชวังของเมืองเรยโดยมันก็มีผู้ฝึกตนอีกกลุ่มหนึ่งก็คาดว่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับพวกเขานั้นก็ได้ทำการรวบรวมแกนพลังสายฟ้าของเหล่าผู้คนที่สามารถหามาได้โดยการที่ใช้ชาวบ้านของพวกเขานั่นแหละครับผมในการถ่ายทอดพลังเข้ามาในแก่นสายฟ้านี้เพื่อให้หินสายฟ้าแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่พวกเขานั้นจะสามารถทำได้แต่สิ่งที่เขานั้นได้มานะครับมันก็เป็นที่ไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่พลังแก่นสายฟ้านี้มันยังไม่แข็งแกร่งมากพอเท่าที่เขานั้นอยากได้ก็เลยสั่งให้คนของเขาทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นการที่จับตัวชาวบ้านมาถ่ายทอดพลังเข้าไปในหินสายฟ้านี้ทำให้มันได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้ถึงแม้ว่าจะต้องสละชีวิตไปก็ตามนะครับในตอนนี้ก็ต้องรีบสั่งคนของเขาไปเลยแต่ในจังหวะนั้นเองมันก็มีลูกน้องของเขาอีกคนนึงก็ได้ปรากฏตัวมายังสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับพร้อมกับหินสายฟ้าอีกสองก้อนเป็นหินสายฟ้าสีแดงระดับสูงอีกด้วยจึงทำให้ตัวเขาเห็นก็รีบพุ่งมาเพื่อมานำเอาหินสายฟ้านี้กลับไปนะครับเป็นสิ่งที่เขานั้นต้องการอยู่ในตอนนี้แต่พอได้มาแตะตัวลูกน้องของเขาแล้วลูกน้องของเขาก็ได้แหลกสลายหายไปมันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่พระเอกนั้นสร้างขึ้นมาเท่านั้นนะครับก่อนที่พระเอกจะได้ปรากฏตัวออกมาอย่างหล่อเท่แต่คิดเลยว่าเขานั้นจะยอมกล้าที่จะบุกมาดินแดนของพวกเขาเช่นนี้และก็ยังสามารถนำเอาแก่นสายฟ้าสีแดงมาได้อีกด้วยแสดงว่าคนพวกนี้จะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งก้าวข้ามผ่านภัยพิบัติได้แน่ๆถ้าเกิดว่านำมาดูดซับพลังสายฟ้ารับรองได้เลยว่าจะได้พลังหินสายฟ้าที่แข็งแกร่งมากๆแต่พอได้ยินคำพูดเช่นนี้แม่นางเหลียนเชียก็ได้พูดบอกกับคนพวกนี้ไปเลยนะครับว่าหัวหน้าของข้าไม่ได้มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับก้าวข้ามผ่านภัยพิบัติแต่อยู่ในระดับกันลมปราณยังไงล่ะจึงทำให้พวกเขาก็ถึงกับรู้สึกเวอร์กันเลยทีเดียวนะครับไม่คิดเลยว่าความแข็งแกร่งระดับนี้จะอยู่เพียงแค่กันลมปราณเท่านั้นแต่พวกเขาก็ไม่สนใจแต่อย่างใดสิ่งที่ต้องการคือหินสายฟ้าของคนพวกนี้นั่นเองนะครับตัวเขาก็ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังค่ายกลของเขาเพื่อเขาโจมตีพระเอกไปนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้นะครับพระเอกสามารถรวบรวมดูดซับพลังสายฟ้าของเขาทั้งหมดมาอยู่ในมือของเขาเป็นก้อนพลังลูกขนาดเล็กเท่านั้นนะครับก่อนที่จะทำการโจมตีสวนกลับไป ก็เรียกได้เลยว่าการโจมตีเดียวเท่านั้น ร่างกายของทัพโสผู้นี้ก็ถึงกับแหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงไปเลยครับแต่ก็ได้ปรากฏคิดตันหินสีแดงเป็นหินสายฟ้านั่นเองนะครับพระเอกเทนก็รู้ได้เลยว่าหินสายฟ้านี้เป็นหินที่บริสุทธิ์มากๆและก็แข็งแกร่งมากๆอีกด้วยนะครับแต่พระเอกก็คิดว่าหินสายฟ้านี้มันยังไม่ดีพอมันจะต้องดีไปมากกว่านี้นะครับก่อนที่จะเปิดใช้รูปแบบสายฟ้าเรียกสายฟ้าภัยพิบัติได้ตามใจนึกนะครับเพื่อขัดเกลาหินนี้ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าสีทองสายฟ้าระดับจักรพรรดิสายฟ้าสีดำสายฟ้าระดับทันสวรรค์พระเอกก็สามารถเรียกมันมาได้หมดนะครับหลอมรวมเพื่อเสริมแกร่งให้กับหินสายฟ้านี้จนท้ายที่สุดพระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับหินสายฟ้าของเขาก็กลายเป็นสีม่วงดำแล้วเรียบร้อยเป็นหินสายฟ้าที่ไร้ขีดจำกัดนะครับทำให้แม่นางเหลียนเชียรวมถึงลั่วเฉินอีกคนก็ถึงกับทึ่งอ้าปากค้างตาค้างกันเลยก็ว่าได้นะครับไม่คิดเลยว่าอาจารย์บรรพบุรุษของเขาจะแข็งแกร่งเรียกสายฟ้าได้ตามใจนึกเช่นนี้นะครับแต่การที่พระเอกได้เรียกสายฟ้าอันมหาศาลมาหลอมรวมเข้ากับกิตตันของเขาแล้วก็ทำให้เหล่าผู้ฝึกตนกลุ่มหนึ่งที่ได้เห็นนะครับพวกเขานั้นก็มีความสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลังจากได้เห็นสายฟ้าสีดำของพระเอกที่ได้ปรากฏตัวออกมาพวกเขาก็คิดว่าจะมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นนำเอาสายฟ้านั้นมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองนะครับตัวเขานั้นไม่รอช้าในการรีบมุ่งเดินทางไปที่พระราชวังเมืองเร่ยในทันทีนะครับแต่พอมาถึงเท่านั้นแหละครับผมก็ได้มาเจอกับลั่วเฉียนที่นอนเฝ้าอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับตัวเขาก็รู้สึกตกใจมากพอสมควรเพราะสามารถรับรู้ตัวตนที่แท้จริงของลั่วเฉียนได้ลั่วเฉียนก็เคยเป็นเจ้าเมืองเก่าของเมืองเล่ยแห่งนี้นะครับแต่เนื่องด้วยที่ตัวเขาก็ไม่สามารถต่อสู้กับเจ้านิกายจีได้จนท้ายที่สุดก็กลายเป็นคนรับใช้ของคนจากนิกายจีในตอนนั้นก็ได้ทำการนำเอาชาวบ้านประชาชนของเมืองเล่ยส่งมอบให้กับคนพวกนั้นขัดเกลาพลังหินสายฟ้านะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ลั่วเฉียนนั้นก็ต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่เพื่อหนีความผิดของตนเองนั่นเองนะครับจึงทำให้ลั่วเฉียนที่ได้ยินเช่นนี้ตัวเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากก่อนที่ทำการโจมตีชายชราคนนี้ไปนะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้นก็ทำให้เท่าโซผู้นี้ก็ถึงกับเรียบร้อยตายคาที่กันเลยเดียวนะครับถึงแม้ว่าเรื่องราวในอดีตตัวเขาก็เคยจะผิดพลาดมาก่อนก็ตามแต่มันก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็คงจะต้องลืมเลือนมันไปให้จงได้ก็ไม่คิดที่จะกลับไปเป็นเจ้าเมืองเลยอีกต่อไปนะครับหลังจากที่ความลับทั้งหมดของลั่วเฉียนได้เปิดเผยว่าเป็นเจ้าเมืองของเมืองเล่ยแห่งนี้มันก็ทำให้แม่นางเหลียนเชียก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าตัวตนของลั่วเฉียนจะเป็นคนที่สูงส่งถึงขนาดนี้ได้แต่ลั่วเฉียนก็ได้บอกกับกลุ่มพระเอกไปว่ามันก็เป็นเพียงแค่ตัวตนเก่าของเขาเท่านั้นในตอนนี้เขาไม่ใช่เจ้าเมืองอีกต่อไปแล้วแต่คำพูดนี้ก็ทำให้พระเอกไม่พอใจเหมือนกันนะครับเนื่องด้วยที่ชีวิตของชาวบ้านมากมายในเมืองเลยก็ตกอยู่ในมือของนิกายเล่จีคนที่เป็นเจ้าเมืองไม่คอยที่จะปกป้องชาวบ้านความคิดแบบนี้มันเป็นความคิดที่ไร้ค่าเกินไปหรือเปล่าจึงทำให้ลัวเฉียนก็ได้บอกกับพระเอกไป ว่าตัวเขาทำทุกวิถีทางแล้วในการช่วยเหลือชาวบ้านของเขาแต่ในด้านความแข็งแกร่งของเจ้านิกายเล่ยจีนั้นมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเซียนขั้นที่เก้าเขานั้นไม่สามารถต่อสู้เอาชนะได้วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วในการช่วยเหลือชาวบ้านของเขาเอาไว้โดยการเป็นคนรับใช้ของคนพวกนั้นนั่นเองนะครับแต่คำพูดของลู่เฉียนก็ทำให้พระเอกนั้นไม่พอใจเหมือนกันนะครับพระเอกก็เลยได้พูดบอกกับลู่เฉียนไปว่าไม่ใช่เจ้านิกายเล่ยจีน่ะแข็งแกร่งหรอกเป็นเพียงเพราะเจ้าน่ะอ่อนแอตั้งหากล่ะเจ้าเป็นถึงเจ้าเมืองเลยมีความแข็งแกร่งมีสายฟ้าสุริยันถ้าเกิดว่าเจ้าฝึกตนให้แข็งแกร่งกว่านี้เจ้าก็จะสามารถจัดการกับคนพวกนั้นได้แต่เจ้านะมันเป็นคนอ่อนแอแล้วก็ขี้ขลาดยังไงล่ะก่อนที่พระเอกจะนำเอาแก่นแท้หินสายฟ้าของเขานั้นออกมาสิ่งที่พระเอกนั้นขัดเกลาไปได้ก่อนหน้านี้นะครับเป็นหินสายฟ้านินในการขัดเกลาเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นนะครับจนหินสายฟ้าของพระเอกที่ถูกกัดเกลาขึ้นก็ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นมามากนะครับผมแม้แต่กระทั่งโลกเบื้องบนก็ยากที่จะสามารถทำเช่นนี้ได้ในตอนนี้พระเอกก็ได้ส่งหินสายฟ้าดูดซับเข้าไปในร่างกายของรั่วเฉียนไปนะครับจึงทำให้ร่างกายของรั่วเฉียนในตอนนี้หลังจากที่ดูดซับพลังหินสายฟ้าของพระเอกเป็นหินสายฟ้าขั้นสูงสุดกันเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้ร่างกายความแข็งแกร่งของลั่วเฉียนในตอนนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากก็มีชุดเกราะมาสวมอยู่ในร่างกายแล้วนะครับผมรูปลักษณ์ลักษณะก็ดูเท่ขึ้นมาอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจึงทำให้ลั่วเฉียนหลังจากที่ตัวเขานั้นได้รับพลังจากพระเอกแล้วในตอนนี้ก็ต้องรีบกล่าวขอบคุณพระเอกไปนะครับและก็ได้ปฏิญาณต่อพระเอกไปว่าต่อจากนี้ไปเมืองเล่ยเฉิงเขานั้นจะเป็นคนดูแลและก็ไม่ให้ใครหน้าไหนมาบุกรุกและก็ทำอันตรายต่อพวกเขาอีกเด็ดขาดแต่คำตอบที่ตัวเฉียนนั้นตอบพระเอกมามันเป็นคำตอบที่พระเอกนั้นไม่อยากยินแต่อย่างใดนะครับพระเอกก็ได้เดินออกจากลั่วเฉียนไปด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจเป็นอย่างมากในตอนนี้ก็ทำให้ลั่วเฉียนก็งงมากพอสมควรนะครับเป็นคำพูดที่ตัวเขานั้นไม่ได้ปิดบังอีกต่อไปแล้วแต่ทำไมถึงไม่ได้พอใจดันบรรพบุรุษสู้อย่างเลยแต่ในระหว่างที่ลั่วเฉียนกำลังนั่งคุ้นคิดในเรื่องคำพูดของพระเอกแล้วว่าจะสื่อความหมายถึงอะไรกันแน่ในตอนนั้นเองก็จะมีคนที่มาจากนิกายเล่ยจีนนะครับเขานั้นก็บุกมายังสถานที่แห่งนี้แล้วหลังจากที่ได้สัมผัสได้ถึงสายฟ้าสุดแข็งแกร่งก่อนหน้านี้นะครับมาที่นี่เพื่อนำมันกลับไปให้กับหัวหน้าของพวกเขาแต่สิ่งที่ได้มาเจอก็ได้ดันได้มาเจอกับลั่วเฉียนนะครับเจ้าเมืองเลยคนก่อนหน้านี้แต่ก็ได้กล่าวดูถูกกับลั่วเฉียนไปก่อนหน้านี้เจ้านานีออกมาจากเมืองแล้วเจ้าน่ะกลับมาทำไมล่ะเจ้าเป็นคนที่ขายชาวบ้านของเจ้าให้กับเจ้านิกายของพวกเราเจ้ายังมีหน้าที่จะกลับมาอีกอย่างนั้นหรอจึงทำให้ลั่วเฉียนที่ได้ยินคำพูดนี้เขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังสายฟ้าสุดแข็งแกร่งเป็นสายฟ้าสีแดงดำที่ได้รับมาก่อนหน้านี้นะครับเขาใส่โจมตีเหล่าคนพวกนั้นไป และก็ได้บอกกับคนพวกนั้นไปว่าข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วเขานั้นก็สามารถรับรู้ได้ถึงคำพูดของพระเอกสื่อความหมายได้เลยนะครับว่าพระเอกต้องการอะไรอยู่ในตอนนี้ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางตามพระเอกไปเหมือนกันนะครับทางด้านของนิกายเล่ยจีตัวพวกเขาเองก็ได้ทำการจับชาวบ้านมากมายมาเป็นตัวประกันนะครับเพื่อทำการให้ชาวบ้านพวกนี้ดึงดูดพลังแก่นแท้สายฟ้าออกมาเสริมความแข็งแกร่งขัดเกลาหินสายฟ้าของพวกเขาให้ได้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่พวกเขานั้นจะสามารถทำได้แต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้มาถึงที่นี่พอดีนะครับพระเอกไม่รอช้าในการเข้าโจมตีเหล่าคนพวกนั้นไปเพื่อช่วยเหลือชีวิตชาวบ้านพวกนี้เอาไว้แต่การกระทำเช่นนี้ก็ทำให้เหล่าท่านโสดจากนิกายเล่ยจีนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากกล้าได้ยังไงมาบุกนิกายของพวกเราเจ้าไม่กลัวตายอย่างนั้นหรอตัวพวกเขาเองก็ได้ทำการพยายามเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้นะครับเพราะเนื่องด้วยที่การโจมตีของเขาก็ถูกป้องกันเอาไว้ได้หมดทุกรูปแบบในตอนนี้ก็ยังถูกตัดแขนไปอีกข้างอีกด้วยตัวเขาก็เลยไม่พอใจมากๆพยายามระเบิดพลังทั้งหมดของเขาที่มีในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปอีกครั้งนะครับแต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะป้องกันการโจมตีแต่อย่างใดเพราะตัวเขานั้นก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงลัวเฉียนก็คงต้องกลับมาเป็นแน่ในตอนนี้ก็เป็นไปตามสิ่งที่พระเอกคิดนะครับเพราะลัวเฉียนได้ปรากฏตัวออกมาอย่างหล่อเท่และก็ป้องกันการโจมตีของท่านโสผู้นี้เอาไว้นะครับในตอนนี้ลัวเฉียนไม่รอช้าในการเข้าโจมตีท่านโสผู้นี้ไปด้วยพลังสายฟ้าสีแดงของเขาก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับพลังที่ได้รับมาใหม่โจมตีท่านโสผู้นี้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ถึงกับเรียบร้อยลงไปนอนคุยกับพื้นกันเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้พระเอกได้เห็นการกระทำของลั่วเฉียนแล้วพระเอกก็รู้สึกชื่นชอบแล้วนะครับผมพระเอกก็เลยได้ถามกับลั่วเฉียนไปเจ้ายินดีที่จะเป็นสาวกของนิกายเทียนหลานของพวกเราไหมลั่วเฉียนไม่รอช้าในการรีบตอบรับปากพระเอกไปเลยว่าตัวพวกเราคนจากเมืองเลยและก็คนจากนิกายต่างๆของเมืองเล่ยแห่งนี้จะยอมจำนนต่อนิกายเทียนหลานและก็เป็นศิษย์จากนิกายเทียนหลานทั้งหมดทุกคนแต่ทว่าท่านโสที่ถูกการโจมตีของลั่วเฉียนไปก่อนหน้านี้เขาก็ยังไม่ได้ตายแต่อย่างใดนะครับในตอนนี้ก็ได้นำเอาหินคิดตันที่อยู่ในมือของเขาออกมาทำการส่งสัญญาณไปบอกเจ้านิกายของเขาเป็นเจ้านิกายที่อยู่ยังโลกเบื้องบนมาช่วยจัดการเมืองเล่ยแห่งนี้จึงทำให้ในตอนนี้นะครับเส้นทางที่เปิดไปสู่อาณาจักรเบื้องบนมันก็ได้ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งนะครับก็เนื่องด้วยที่เจ้านิกายเล่ยจีกำลังมุ่งเดินทางเพื่อมาจัดการเรื่องราวทั้งหมดในเมืองเร่เฉิงแห่งนี้นั่นเองนะครับแต่หารู้ไหมว่าพระเอกไม่กลัวนะครับพระเอกนั่งบัลลังก์รอเลยพร้อมบวกเสมอแถมเมื่อระยะเวลาผ่านไปไม่นานผลจากนิกายเล่จีก็มาถึงนะครับกลุ่มผู้ฝึกตนสายฟ้าพวกเขามุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วพอได้มาเจอกับลั่วเฉียนพวกเขาก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าลั่วเฉียนจะยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้พวกเขาก็คิดว่าลั่วเฉียนนั้นได้ตายไปแล้วนะครับในตอนนี้พอได้มาเห็นต้นไม้สายฟ้านินที่อยู่ในมือของลั่วเฉียนแล้วลั่วเฉียนได้ทำการระเบิดมันทิ้งไป ก็ทำให้เจ้านิกายเล่จีไม่พอใจมากๆตัวเขาพุ่งเข้ามาในการโจมตีลั่วเฉียนนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรลั่วเฉียนได้ความแข็งแกร่งของลั่วเฉียนที่เพิ่มขึ้นสามารถป้องกันการโจมตีของเจ้านิกายเล่จีไปในตอนนี้ก็ทำให้เจ้านิกายเล่จีที่พยายามเข้าต่อสู้กับลั่วเฉียนนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะได้อยู่ดีในตอนนี้ตัวเขาก็ถึงกับโดนลั่วเฉียนใช้เท้ากดหน้านอนลงไปที่พื้นแล้วนะครับจึงทำให้ผู้คนของพวกเขาเหล่าลูกน้องของเขาก็ถึงกับไม่พอใจมากๆพยายามร่วมมือกันในการเข้าโจมตีลั่วเฉียนแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ถูกแม่นางเหลียนเชียในการเข้าโจมตีช่วงเชียงช่วงเชียงเรียบร้อยตายกันไปหมดแล้วในตอนนี้แต่คิดเลยว่าท่านโสผู้นี้เขานั้นจะยอมถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่สามารถเอาชนะลั่วเฉียนได้แต่สิ่งที่เขานั้นต้องการก็อยู่กับลั่วเฉียนแล้วนะครับตัวเขาก็คิดว่าจะหนีออกไปจากที่นี่เพื่อกลับมาแก้แค้นอีกครั้งแต่ก็ไม่สามารถหนีไปได้นะครับพระเอกใช้พลังของเขาในการเข้าโจมตีเส้นทางขึ้นไปสู่อาณาจักรเบื้องบนเอาไว้ในตอนนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้อีกต่อไปแล้วก่อนที่ลั่วเฉียนและก็แม่นางเหลียนเชียทั้งสองจะร่วมมือกันในการเข้าโจมตีท่านโสผู้นี้ไปนะครับแต่ในระหว่างที่ตัวเขากำลังพลาดท่าถูกลั่วเฉียนและก็เหลียนเชียฆ่าทิ้งไปในตอนนั้นเองพลังที่แท้จริงอยู่ในร่างกายของเขามันก็ได้ถูกปลุกตื่นขึ้นมาอีกครั้งซึ่งมันก็เป็นคนที่ควบคุมเขาเอาไว้มาตลอดนะครับเป็นร่างกายของวิญญาณเทพสายฟ้าและมันก็ยังได้พูดบอกกับพระเอกว่าเจ้ากล้าดียังไงมารบกวนข้าเช่นนี้วันนี้ข้าจะเป็นคนจัดการกับพวกเจ้าเองแต่ตัวมันก็ยังไม่ได้เข้าโจมตีพระเอกเลยนะครับพระเอกโจมตีสวนกลับไปเพียงแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละครับผมร่างวิญญาณเทพสายฟ้าตนนี้ก็ถึงกับหมดฤทธิ์กันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่พระเอกจะได้ใช้พลังของเขาในการจับตัวเทพสายฟ้าตนนี้เอาไว้และก็ได้ทำการส่งตัวลั่วเฉียนนั้นเพื่อไปทำการดูดซับพลังเทพสายฟ้านี้ไว้เหมือนกันนะครับก่อนที่ลั่วเฉียนก็จะยังไม่ทันตั้งตัวนะครับแต่เมื่อมันเป็นคำสั่งคำพูดของพระเอกลั่วเฉียนก็ต้องทำตามสิ่งที่พระเอกพูดเหมือนกันนะครับลั่วเฉียนในตอนนี้ที่พยายามดูดซับพลังวิญญาณเทพสายฟ้าตัวเขาก็สามารถทำได้สำเร็จจนได้นะครับก็สามารถนำพลังวิญญาณเทพสายฟ้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเขาในตอนนี้ลั่วเฉียนก็ต้องกล่าวขอบคุณพระเอกไปอีกครั้งนะครับและเนื่องด้วยที่ทุกอย่างในเมืองเล่ยแห่งนี้ได้จบสิ้นลงไปแล้วนะครับสิ่งที่พระเอกต้องการก็ได้มาครบแล้วเรียบร้อยเหมือนกันสิ่งที่พวกเขานั้นจะต้องทำต่อไปจากนี้ก็คือเปิดเส้นทางขึ้นไปยังโลกเบื้องบนให้จงได้ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าตอนหน้าเดี๋ยวรีบมาต่อให้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย